วันที่เบรกแตกจริงๆก็คือวันที่ผมเอาลูกแกะหลงทางเอามาอ่านให้ฟัง ก็คือว่าเป็นจดหมายเตือนลูกแกะที่หลงทางให้กลับเข้ามาในเส้นทางที่ถูกต้องอย่าทำร้ายชาติอย่าทำร้ายบ้านเมืองอย่าทำโน่นทำนี่วันนั้นเราเป็นวันแตกหักทักษิณโกรธตัวสั่นงานงกเลยบอกว่าให้ปลดรายการนี้ยุบรายการนี้ไปซะผมโกรธตรงที่ว่ารัฐบาลชุดทักษิณชินวัตรปิดปากปิดหูปิดตาประชาชนหมดเลยผมมีทางเลือกสองทางตอนนั้นท่านผู้ชมครับทางแรกก็คือว่าล้างมือเลยผมไม่ทำละไปทำอะไรผมดีกว่า อีกทางหนึ่งออกมาต่อสู้เพื่อให้ประชาชนได้เปิดหูเปิดตาต่อข้อมูลและข้อเท็จจริงความถูกต้องและความจริงที่มีหนึ่งเดียวท่านผู้ชมคิดว่าถ้าผมเลือกว่าผมล้างมือผมไม่ยุ่งแล้วเนี่ยชีวิตผมวันนี้จะเป็นยังไงพอจะเดาออกใช่ไหมฮะเขาบอกว่าถ้าผมเลือกเส้นทางเดินโน้นวันนั้นเนี่ยทักษิณก็ยึดประเทศไทยได้หมดแล้วเพราะทักษิณยึดคนที่อยู่ในองค์กรอิสระได้ยึดศาลรัฐธรรมนูญได้ยึดผู้อำนวยการรัฐวิสาหกิจต่างๆได้ผมจำได้ว่าผมใช้บ้านพระอาทิตย์เนี่ยห้องประชุมใหญ่แถลงข่าวเรื่องเมืองไทยรายสัปดาห์ที่ถูกปิดโดยผมกล่าวหารัฐบาลชุดนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลที่ปิดหูปิดตาประชาชนไม่สมควรทำเช่นนั้นที่ผมพูดเช่นนั้นเนี่ยประโยคต่อมาเนี่ยมันก็เลยเปลี่ยนชีวิตผมหมดเลยผมพูดว่าแต่ผมจะสู้ต่อไปตรงที่แหละท่านผู้ชมถ้าผมบอกว่าเมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้วผมไม่รู้จะทำยังไงผมขอลาออกจากการเป็นปากเสียงให้ประชาชนเราจบกันเพียงแค่นี้นะฮะก็คงจะไม่มีวันนี้อีกเช่นกันถ้าไม่ล้มทักษิณผมรวยตายห่าแล้ว
ใช่
เพราะผมถูกกลั่นแกล้งตลอดเวลาเลยจากวันแรกที่ผมรบทักษิณผมก็บอกผมจะสู้ต่อที่ผมจะสู้ต่ออย่างไงผมก็เลยบอกให้นูนตอนนั้นคำนูนอยู่กับผมเราจัดเมืองไทยรายสัปดาห์ต่อไหมแต่เราจัดที่หอประชุมเล็กธรรมศาสตร์ตอนนั้นบรรยากาศสังคมมันอึดอัดมากเพราะทุกคนหงุดหงิดคนที่อยากจะต่อต้านทักษิณแต่ก็กลัวเปลืองเนื้อเปลืองตัวเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งคนพวกนี้ตอนหลังนี่ก็เลยมาเป็นคนที่โหนกระแสของผมสรุปแล้วเราก็จะทำต่อตอนนั้นเมืองไทยรายสัปดาห์เนี่ยยุคที่ผมเปลี่ยนแปลงใหม่คือผมฟาดฟันรัฐบาลชุดทักษิณโดยที่ไม่เกรงใจใครเนี่ยคนดูหมดทั่วประเทศไทยท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าเรตติ้งอันดับหนึ่งอะเรตติ้งอันดับหนึ่งแล้วคงละครแม่งสู้ไม่ได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เลยไปที่เมืองไทยรายสัปดาห์ที่หอประชุมเล็กธรรมศาสตร์ทำไมต้องหอประชุมเล็กธรรมศาสตร์ไม่มีความมั่นใจในตัวเองก็เลยไปที่เล็กๆก่อนไม่มีความมั่นใจถึงขนาดที่รู้ว่าวันที่เราต้องออกรายการกับแอมเราถึงกับบอกพวกเด็กๆที่อยู่เครือข่ายผู้จัดการบอกเฮ้ยถ้าว่างไปหน่อยให้มันห้องมันเต็ม ท่านผู้ชมครับวันแรกเนี่ยมันไม่ใช่เต็มฮะมันล้นออกมานอกถนนล้นออกมานอกถนนมันเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหม่เลยจนในที่สุดเราบอกให้ไม่ได้แล้วเว้ยเราก็ไปจัดที่หอประชุมใหญ่หอประชุมใหญ่เนี่ยจุคนได้มากกว่าหอประชุมเล็กประมาณ3เท่าทั้งข้างบนข้างล่างแต่เราไม่ได้เก็บเงินนะให้เข้าฟังฟรีโอ้โห หอประชุมใหญ่ก็เต็มแล้วก็ล้นออกมาข้างนอกอีกเลยนั่งตามพื้นหมดเลยสนุกสนานมากเพราะผมเอาความจริงมาพูดและคนก็มีความมันเพราะผมจี้จุดอ่อนของทักษิณแต่ละจุดออกมาตอนนี้ผมปราศจากโซ่ตรวนผมแล้วนี่ผมไม่ต้องติดขัดอะไรกับใครแล้วผมฟาดฟันไปเลยในขบวนการนั้นก็มีคนที่เคยอยู่กับผมรักผมแต่ตอนนั้นทำงานกับทักษิณอย่างสนิทสนมมาเตือนผมอย่าไปสู้เลยทักษิณเขามีอำนาจเยอะพี่สู้เขาไม่ได้หรอกเขาพร้อมจะคุยกับพี่นะคุยอะไรครับพี่อยากได้อะไรพี่บอกเข้าไปเดี๋ยวเขาจัดให้พี่หมดผมบอกไม่ต้องแล้วครับอาจารย์ไปบอกเขาแล้วกันไม่ต้องผมพูดคำว่าอาจารย์นี่พอเดาออกเลยว่าใคร <laughs>